เท่แล้ว
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆต้อนรับปีใหม่นะครับจากพยุงฟาร์มมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่ไม่สุดโตเลยนะครับพี่น้องครับมีงัวแม่ลูกงัวทองแล้วก็ชุดตั้งฟาร์มนะครับผู้ใดบ่ทันคลิปที่แล้วมีชุดตั้งฟาร์มงัวสาวมาให้อยู่ด้วยครับพี่น้องครับแล้วครับพิเศษมีงัวไอ้ทองหัวโล้นตัวหนึงตัวบักใหญ่ด้วยครับพี่น้องไปฟังทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันหุ้นยืนอยู่ข้างรถพุ่นครับพี่น้องแล้วก็คู่นี้นี่แม่ลูกงามๆเลยนะครับเนาะใครอยากได้เดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งเอาประเภทจัดปูใส่ปีใหม่ให้ได้แหละมื้อนี้ท้ายคลิปอยู่นี่เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดได้พี่น้องครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะมาเอาพิกัดอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ เอา Boonchoo กับสิพาไปเบิ่งแบบรวดเร็วแบบจวดๆกันเลยนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับทางพยุงกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีป๋า Boonchoo นะครับและสวัสดี เอฟ ซี ของช่อง Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงครับเรากลับมาเจอกันกับพยุงฟาร์มครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ของดีของแท้ขุมนะครับเขามีคือเก่าด้วยครับขุมเมาเป็นเมาเป็นขุมนะครับตอนนี้สร้างเข้ามาแล้วล็อตที่แล้วเบิร์ดแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามอย่าลืมครับ อยากเบิ่งว่าดีว่างามติดตามช่อง Boonchoo Channel ไว้ครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามว่าจะเป็น YouTube ว่าจะเป็นเพจนะครับหรือว่าว่าจะเป็น Facebook นะครับกดติดตามไว้พี่น้องที่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งตลอดนะครับผมซึ่งมื้อนี้ ของงามงานพรีเมียมที่ไปคัดสรรมาจากทั่วทุกสารทิศ <laughs> แต่ละจังหวัดครับมื้อนี้ ได้ทางกันพยุงฟาร์มนะครับอยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคามอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกนะครับแล้วก็ พยุงฟาร์มนะครับเฟซก็คือธนพัฒน์ทุภูมิพยุงพยุงทุภูมินะครับสื่อภาษาไทยนะครับแล้วก็ ไลน์ก็เป็นตัวพีขึ้นก้อนนะครับพี่น้อยขึ้นก้อนตามในเบอร์โทรผมนะครับซึ่งพี่น้องอยากเบิ้งงัวอยากสอบถามงัวกะ ส่งมาเบิ้งได้นะครับส่วนการประกันนะครับพยุงฟาร์มเรามีเอกสารการประกันให้นะครับใบเสร็จให้นะครับอยู่ที่สองเดือน สองเดือนนะครับสองเดือนในในกรณี ที่เขารับประกันในการไปเพื่อรับประกันทั่วไปสากลนะครับแล้วก็ที่ภาษากลเลยคืออย่างมดลูกออกมดลูกออกนี่แล้วแต่คอกจะฟาร์มสี่ประกันนะครับแต่สำหรับพยุงฟาร์มประกันอยู่ที่หนึ่งเดือนมดลูกออกมดลูกทะลักให้โทรแจ้งก่อนนะครับอย่าทำการใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
อ่ะจัดคู่แม่ลูกคู่แรกเลยวะ
แม่ลูกคู่แรกเลยครับ
นี่
เอางานพรีเมียมไปเลย
งั้นพรีเมียมลูกตัวแม่ได้พี่น้อง
หยุดยกหัวขึ้น
เออนี่
บึ๊บ
นี่คู่นี่ครบใหญ่ลูกงามซ้ำพี่น้อง
ลูกเคฟสามหนึ่งแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกครับ
ลูกจักเดือนแล้วนี่
ลูกนี่อยู่ประมาณหกเดือน
แม่มันท้อง
ห้าที่ของหกเดือน
แม่มันท้องไปครับ
แม่นี่มันหัวในเสื่องที่เขาเดือนที่สองครับที่เขารอบรอบสองล่ะ
โอ้ แม่ทับพ่อใดไว้ครับ
บ้านเขาเอิญเวียวครับ
แม่ใส่วีเอลไว้เป็นสองรุ่นสามด้วยพี่น้อง
สองรุ่นสามครับ
ลูกลูก
ลูกเคฟสามหนึ่ง
ลูกแรกบ่
บึกเลยครับแมนครับตัวเมีย
ตัวแม่
ลูกแรกครับว่าลูกแรก
สองรุ่นสามเอาคู่นี่จัดมาครับ ปูปีใหม่
นี่สี่ห้าหมื่นกว่าหมดแล้ว
เออเอาปูปีใหม่ปูปีใหม่
ห้าสิบห้าไปแล้วครับ
ห้องหาที่หาเออ
เออห้องห้าสิบห้า
แล้วเอาเหล็กจะเสือพี่น้องครับเบิ้ง
ผมเห็นแล้วแม่ว่าเพิ่นห้องซ้ำใดแม่งัวแม่
นี่นะครับเด้อเบิ้งถ่ายใช่กัน
นี่แม่ขาลูกจังซี่แม่เบิ้งลูกมันเนี่ย
นี่ เอารอฟังราคาเต็มๆไปพร้อมๆกันพี่น้องครับ
นี่ครับ
ดูให้จบกันแล้วกันนี่นี่เบิ้งท่านี่
เดี๋ยวนี้คนก็หางัวงามเลี้ยงหลายครับอยู่เนี่ย
เบิ้งมุมนี่ได้อพี่น้องเด้อ
ต้องไงต้องงามอีหลีเลยครับ
เออ
นี่ไงแท้ลูกรับประกันไม่มีตำหนินะครับมื้อนี้ไม่มีตำหนิหยังใหม่ๆสดๆครับ
ครับผม อ่ะอยากได้ทั่วเอาพี่น้องครับเอาราคาเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบห้าครับ
หาสิบห้าเด้อครับพี่น้อง
แต่มันยังปีใหม่แล้ว
เออมันปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้วเบิ้งแม่กับลูก
เออ
เพ้อเลยอยู่ครับเบิ้งเบิ้ง
นี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเออเบิ้งแม่เพิ่น
ไงนะครับ
นะครับ
พิเศษ
ครับผม
ห้าสิบห้าเอา สามเก้าพอครับ
เอาสามสิบเก้าพอได้พี่น้องครับนี่ละคูใหญ่ๆนี่แหละครับผม
นี่ครับ ยังไงเลยครับ
ลูกโตเมสองรุ่นสามสามหมื่นเก้า
แม่สองหมื่นห้า
เออ
ลูกสองหมื่นห้า
อันนี้
ได้เลยครับเนี่ยลูกเนี่ย
อันนี้ออกออกรถเอาหรือส่งฟรีครับ
เอาออกรถเอาซะครับ
ออกรถเอาได้พี่น้องครับสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าออกค่ารถเองครับนี่คุ้มสุดคุ้มเลยครับนี่
ลูกตัวแม่ได้ครับ ลูกเด็ดได้หละครับผม
สวยๆเลยครับ
นี่ให้เบิ้งเล็บของแม่นะครับเนาะ อ่ะบ่มีตำหนิหยังหรอกครับอ่ะมาเบิ้งทางหน้าของแม่ครับพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ยาวสุด
เบิ้ง เบิ้งโอ้ยคุ้มกันจะเฝ้าลูก เออนี่ อ่ะนี่นะครับเด้อเบิ้งทั้งมุมไก่มุมไก่นี่ชอบของใหญ่มาเอาเลย อ่ะตอนนี้บ่มีเนาะ
ผมมีตำหนิครับ
ต่อไปเด็ดเลยนะครับตัวนี้ลูกตัวแม่คือกันลูกแดงแดงเลยพี่น้อง
ตัวนี้เป็นลูกของ
นี่ลูก
เค เอฟ หกแปด ครับแม่ผสมสติงเล่ไว้
ตัวนี้ลูกล้นธรรมชาติสำตัวนี้พี่น้อง
แม่ครับ
แดงคักแดงแน่
เนี่ยพี่น้องเบิ้งว่าเขาบี้
นี่
แม่ก็สูงมาร้อยสี่สิบห้าบวกละ
ครับ
งัวเขาบี้ทุกตัวเนี่ย
ที่ออกลูก
บ่ปันใดแต่ลูกออกมาเบิ้งพี่น้องปื๊ดเบิ้งตัวนี้เอา
แดงคักตัวเมียเด้อครับนี่จักเดือนแล้วก็
อันนี้ห้าที่หกเดือนครับ
หาจะหกเดือน
แดงครับแดงเมียครับเนี่ยบักไงเลยครับนี่สูงสูงกว่าที่ประมาณเกือบร้อยสามสิบปุ่นนี่ครับแม่ลูกมันนะ
แม่ เออ แม่ทับไป
แม่นี่ได้ได้รอบนึงแล้วครับได้รอบบัวแล้ว
แม่ได้รอบหนึ่ง
ผสมสติงเล่ไว้ด้วยครับ
นะครับ
นี่เบิ้งครับ
คู่นี้จัดคู่นี้จัดไปครับ
เอาได้ไหนกันได้ไหนแล้วเอาซ้ำกันครับสามเก้าออกค่ารถเอง
คู่นี้กับสามสิบเก้าคือกันนะครับลูกโตแม่
ปื๊ดครับบักคักเลยครับ
ตัวนี้ได้ลูกแดงเข้มแดงใหม่แล้วก็ได้โลนธรรมชาตินะครับ แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับส่วนสูง นี่ เลือกเอามาคู่ใดแม่เป็นงัวเขาบีลูกที่ใดก็ครับนี่
ลูกงัวงัวตัวนี้น่าจะเป็นลูกแรกลูกสองประมาณลูกสองครับ
ประมาณลูกที่สองนี่นะครับเด้อ
แต่ว่าผมเบิ้งจากเล็บแล้วก็เบิ้งจากนม
เออ
มันเป็นงัวลูกแรกครับงัวเบิ้ง
เออ
หัวนมน้อยหน่อยไหมครับเป็นบ่
ครับ
นะ
อาจจะเป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับเพิ่มมันสดแล้วก็นมมันหน่อยหนึ่ง
ครับผมอ้าวสำคัญนะครับพี่น้อง คู่ละสามสิบเก้าออกรถเอา คู่นี้ใหญ่ลูกแดงใหญ่งามผม
ส่วนหางเพิ่นนั่นเพิ่นแหนนะครับ
โอ้ขนหางนี่เพิ่นแห่นเจ้าของ
เพิ่นแหนแหนแหนเพิ่นแหนผมเห็นแหนอยู่
เดี๋ยวมันก็ปงไม่หรอกครับผมคู่ที่สามเป็น
คู่ที่สามครับ
แม่โล้นธรรมชาติพร้อมเดี๋ยวเบิ้ง
แม่ล้นธรรมชาติ
เดี๋ยวเบิ้งลูกกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวกำลังกินนม
ลูกกระโล้นธรรมชาติครับ
ลูกผมกินนมอยู่
ลูกตัวเมียลูกแรก
อ่ะลูกโล้น
คุณครับกินนมตับๆอยู่ลูกอ้วนบางไงลูกได้สี่เดือน
ลูกโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
แม่ใส่กับสี่ร้อยสี่สิบบวกนี่เนาะ
ซอยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกลูกตัวแม่ได้อพี่น้อง
ลูกตัวแม่ครับ
งูแผ่นหลัง มันกำลังปีนแล้วหีดเอาหีดเอาเนาะ ลูกลูกไหนครับนี่
งอลูกแรกครับงอลูกแรก
งวดลูกแรกแม่ทับไปครับ
สดๆอยู่ครับแม่ทับแล้วแม่แม่หัวตะทับพันรอบหรือ
แม่เพิ่งทับพันรอบเด้อพี่น้องครับนี่
แม่นครับ
นี่แม่เพิ่น
แม่แม่นี่ลูกแจ็คพอตนะครับเนี่ย
แม่นี่ลูกแจ็คพอตว่าสัตว์พี่น้อง
แม่นครับแม่แม่ผสมพันรอบ
เออ เอาคู่นี้จัดไปเท่าไหร่ครับ
คู่นี้จัดไปที่
เออมาลูกมาเอออยู่ข้างนี้แหละ
เนี่ย
โอ้ยอย่าคุ้มกินนมเลย
เอาสาวเก้าครับ
สองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องสอง
หนูยังไงก็สดนี่
สองหมื่นเก้านะครับเนาะ
ผมกินนมครับน้ำนมดีดี
มันคุ้มกินนม เห็นเดี๋ยวผมพยายามอวยงูให้กันพี่น้องออกมาข้างในลูกมา นี่นะครับเออนี่นี่นี่เบิ้งสี อ่ะนี่นี่นี่อ่ะอยากจะได้ตัวนี้เนาะ อ่ะ นี่มีตำหนิอย่างบ่ครับ
อ่าต้นตัวนี้บ่มีตำหนิอะไรครับส่วนส่วนหางมันนะครับพี่น้องหางเนี่ยมันเป็นขนเสียม
โอ้หางแม่นี่
แม่นครับเป็นเสียม
แม่นี่หางหางแซมด้วยครับพี่น้องครับคือคนผมงอกไหมพี่น้องครับนิดหนึ่ง
แม่นครับ
ปลายนะครับเนาะเออนี่นี่เบิ้งลูก อ่ะนี่นี่นี่สองหมื่นเก้าหาร้อยมั้ง นี่ นี่นะครับเด้อ
เอาสาวเก้าซื้อพอครับ
เอาเศร้าเก้าซื่อๆนะครับเออเอาจอดกันลูกจะเฝ้ากินนี่เออยืนดีๆแล้วปะนี่ เออนี่เอาให้ท้ายลูกกันจะเฝ้ากินจะเฝ้ากิน อ่ะผู้ใดอยากได้สองหมื่นเก้าเก้าคูณ
ออกค่ารถเองครับ
ลูกโตแม่นะครับอ่ะต่อไปเบอร์ที่สี่ครับ
ต่อไปเบอร์สี่นี่เป็นง้อแม่มัน
นี่งวทองเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ทองจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้องกับเคฟสามปลาท้องกับพริกแดงห้าเดือนครับ
พริกแดงห้าเดือน
แม่สาวท้องแรก
อันนี้เป็นงวสาวทองแรกเด้อพี่น้อง
ขาบักเงยนะครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงกะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับทั้งสี่
สาวเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องครับงวสาวทองแรกเด้อครับเด้อตัวนี้พ่วงหางจนสิลากดินนี่แหละครับผม สองหมื่นเจ็ดนะครับเนาะเป็นงวเครื่องบูทเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่วัวเครื่องดำเครื่องบูทนะครับเนาะ แต่ที่เบื้องข้างซ้ายของน้องเขาเออนี่ วัวสาวท้องแรก นะครับ นี่ เออนี่เบื้องมุมนี่ อ่ะ
สดๆครับสาวสาวซิงซิง
นะจะไว้เบื้องข้างขวาให้
สาวท้องแรกซ้ำครับ
หันทางลงไปเดี๋ยวเบื้องข้างขวาเออนี่นะครับ บูทจะเต็ม อ่ะนี่ละตัวใหญ่สองหมื่นเจ็ดได้พี่น้องครับมักงัวทองกับมาเอาตัวนี้เนาะ
สองหมื่นเจ็ดพันออกค่ารถเอง
ออกคารถเองเดี๋ยวจะให้เบิ้ง
เนื้อหน้าข้อครับ
อ่าเล็บนะครับเนาะ เออ ตอนนี้บ่มีอย่างดอกพี่น้องครับ นี่ สี่เบอร์ละเบอร์ที่ห้าครับผม
เบอร์ที่ห้านะครับเป็นงัวสาว
งัวสาว โอ้สวยเด้อพี่น้องครับอันนี้สาวส่วนสูงนี่
ลูกฮุตตันครับ
ลูกฮุสตันอันนี้สูงร้อยสามสิบกว่าเลยเด้อครับ
สิบเดือน
สิบเดือน
ไงนะครับนี่ไงไงหนาตึบ
อายุแค่สิบเดือนโครงสร้างง่ายบักคักเลยเด้อพี่น้องเท่าไหร่ครับยังสิ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่ห้าร้อย
แม่นครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยพนพี่น้องครับงัวโตถือว่าบักงามเลยดิ
แต่ผมเห็นในคลิปนี้ว่าตั้งมาสิบเก้าเลยครับ
อนาคตไกล เออข้อยก็นึกว่าเจ้าสิเปิดสิบเก้าไปพุ่น
เอาเอาสิบสี่ห้าร้อยพอครับ
สี่ห้าร้อย
ออกค่ารถเอง
ออกรถเองพี่น้องครับเอาจังได้ก็คุ้มดอกนี่
โอ้ยคุ้มเหรอครับไปเบิ้งลวดมองได้ว่าดี
หมื่นสี่ห้าร้อย
ว่างามว่ามันผืกเขาเงินเขาแมวหาซื้อใส่กันเลยตัว
ก็ คือผมว่า แมน ที่ผมเบิ่งอยู่นี่คือหมื่นสี่ห้าร้อยคือมันมันถือกันเหรอพี่น้องครับเนี่ย
มันใหญ่นะครับตัวแม่โบดแข้งขาใหญ่ดีงาม
มันมันแมน พองัวมันบ่เป็นตัวหน่อยดิคือร้อย
มันนี่เพียงเอิกผมเหรอแม่
สูงนี่ร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องเด้อมันบ่เป็นใส่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าดิตัวนี้
เบิ้งเนี่ยเบิ้งหนังนะครับพูดอะ
นะครับ แม่น
ลูกหุ่นตันไหม
เบิ่งหนังพ่อนี่แม่ลูกหุ่นตั้นแม่
เบิ้งครับพูดอะ
นี่
นี่เพียงไรผมเหรอ
เบิ่ง เบิ่งหนังคอนะครับเนาะ
เป็นตะเงี้ยครับด้วยครับนี่
ขอบหูดำเอ้าขวัญ อ่ะเบิ่งชัดๆครับผม เบิ่งถูกมุม อาจจะเด็กหัวสาว อย่าลืมชุดตั้งฟาร์มนะครับมีอยู่ด้วยพี่น้องครับเอาเอาเบิ่งหมูเป็นโตไปก่อนก็สิมีงัวสาวอีกตัวหนึ่งมันนี่ตัวนี้แดงเข้ม
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงเดี๋ยวเด้อเว้ยเออให้จักหน่อยกัน
ทางนั้นหนู
ขนาดไป เออนี่โอเค
ครับลูกพริกแดงหนาตึ๊บ
ลูกพริกแดง
บักเงาบักแง่แล้วครับเนี่ย
ตัวนี้สีดีนะครับผู้ใดมักเรื่องของสีแดงๆนะครับเนาะตัวนี้ได้ละ นี่จักเดือนก่อน
สิบเดือนครับ
สิบเดือนตัวนี้สูงเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ที่ร้อยประมาณเกือบร้อยสามสิบเพื่อนสูสีกัน
เกือบเกือบร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบห้าก็กวบได้
ร้อยยี่สิบห้ากว่าครับ
อืม
เงาหนา
ครับ จัดไปครับพริกแดงตัวนี้
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยได้พี่น้องครับตัวนี้มีห้าร้อยเพิ่มอีก
ออกค่ารถเองเหมือนกัน
ออกรถเองนะครับเด้อ หูสั่นขอบหูนี่บดลึกเลยล่ะครับผม ให้เบิ่งเล็บนะครับหรืออยากจะยก คูสาวงงามๆนี่ไปกระไดนะครับเด้อสองตัวนี่พี่น้อง
สาวเก้าครับ
คันคูยกคูนี่
แมนครับสาวเก้าส่งฟรีร้อยโล
คันยกคูนี่สองหมื่นเก้านะครับพี่น้อง
ผมส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรี
งามครับเป็นแม่บอกได้เลยงัวซุ้มนี่
นะครับ อันนี้สาวเก้านี่ยกให้ฟรีนะครับพี่น้องครับ
มันนี่ขันงัวงัวร้อยเนี่ยงัวงัวซุ้มนี่พี่น้องเอาไปเอาไปเป็นแม่บอกได้
เออ
เป็นแม่บอกได้แม่พันธุ์ได้ครับอนาคตดี พวกนี้ใบหลอดมีนะครับ
นะ พี่น้อง ต่อไป
ต่อไป มันก็ยังต้องเป็นโปรสำหรับเรา
แม่ลูกสิปู
โปครับโปแท้แม่ก็อ้างง่ายๆนี่
เอาลูกลูกตัวแม่
ลูกกับลูกตัวแม่ครับ
ตัวแม่เลยพี่น้องนี่
ตัวใหญ่นะครับลูกนี่สี่เดือน
ลูกสี่เดือนลูกลูก
สามสี่เดือนหนาหนาอ้วนนะครับ
ลูกของพ่อเลย
ตัวนี้หัวคมโต
ของคมตัวมาได้ครับแต่ว่าก็อ้าง
แม่นครับแม่ก็ร้อยสี่สิบครับส้นสูง
แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบ
ประมาณลูกสองลูกสามประมาณนี้แหละครับประมาณลูกสอง
เออนี่นะครับเด้อ
แม่นครับ
แม่อ้างอ้าง
กินเฟี้ยงตามตาบอยู่ครับ
อันนี้สิจัดโปรให้สำหรับผู้งบบ่ได้อยากได้งัวดีๆไปเลี้ยง
แม่นครับ
นะครับ จัดไปเท่าไหร่ครับจังซี่
อีพี่แล้วแล้วถามเขาหาบักคัก
งัวหมื่นเท่าไหร่กับตัวนั้น
<laughs> มันเขาหาลอย
มันก็หาร้อยนะครับอันนี้ก็สิ
อุ้ย โอ้ยอันนี้มันก็ใหญ่ลูกมันตัวใหญ่เลยครับเนี่ย
สำคัญอีกดิ เออ มันนี่บอกมันสิสำคัญอีกดิสิอย่าว่าเด้อ
งวยลูกบางไงแม่ก็อ้างไงเลยครับอันนั้นมันแม่เตี้ยดิ
เออ
แม่เตี้ยลูกน้อย
แม่ แม่มันหน่อยก็นี่เนาะ
แม่นครับ
ลูกก็น้อยก็นี่มั้งตัวนั้น
ลูกน้อยก็นี่ครับลูกสองเดือน
เออนี่นะครับอันนี้แมงอ่างนี่นะครับนี่เนื้อแม่เพิ่นครับพี่น้อง
แม่ครับแม่นางกินยาดีครับ
นี่
กินยากินเฟี้ยงดี
นี่นี่นี่เบิ่งให้เบิ่งลูกนะครับลูกโบดทรงดีเลยเด้อพี่น้องครับ
นะครับลูก
อ่ะไปลงไป
ลูกไงด้วยครับนั่นนะ
เออนี่นี่นี่เอาคู่นี่จัดไปเท่าไหร่ครับ
ลูกสี่เดือน
สี่เดือน
เอาพิเศษตามคำเรียกร้อง
ครับ
เอาสิบเก้าห้าร้อยครับ
อ่ะคู่นี้สิบเก้าหาลอยได้พี่น้องแม่กับเครื่องดำได้พี่น้องเป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูก นี่แหละงัวหมื่นเก้าหาลอยได้คู่นี้เด้อครับเด้อ อ่ะ นี่
ลูกกับพี่ด้วยครับแม่นี่คือน้ำเลี้ยงลูกกินนม
ครับผม
นมดีด้วยครับนมดีนมดีได้
นี่เอา หมื่นกว่าบาทได้แม่ลูก
อีกหลายครับ แม่นครับ
บ่เป็นตัวน้อยได้พี่น้องครับ นี่ก็ถือว่าสมเงินได้ละหมื่นกว่าบาท ต่อไปที่เด็ด
ที่เด็ด
ที่เด็ดเนี่ยชุดตั้งฟ้าไม่แล้วเห็นซีสาวคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับเราก็จัดให้ซีโตคือเก่าเนี่ยนะ
แต่ซี่ตัวนี้แบบ
แต่ว่า
หนาๆแบบมีแต่พรีเมียมเลยครับ
แต่ว่ามันเป็นไอ้ทรงงามๆนะครับแดงๆเข้มๆกับมีพี่น้อง
แม่นครับหนังหนาครับอายุเฉลี่ยตั้งแต่หก
ทั้งหมด
หกถึงเก้า
หกถึง หกถึงเก้าเดือนนะพี่น้องครับนี่ซีตัวนี้งามๆเลยแหละนี่แดงเข้มๆนี่ตัวนี้ แดงบด
นะครับตัวตัวนั้นก็หนังหนาครับ
ตัวเท่าทั้งผู้หนังหนาครับ
ตัวนี้หนาหนังย่อยด้วยครับนี่
ไอ้มันเป็นงวด สี่ถึงหกใช่ก่อน จักเดือนถึงจักเดือนก่อนเมื่อกี้
หกเดือนถึงเก้าครับ
หกถึงเก้าเดือนส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ตัว
ส่วนสูงก็เฉลี่ยอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวกทุโต
ร้อยยี่ เออ ใส่ร้อยยี่สิบบวกนะครับไปส่วนสูงเฉลี่ยครับพี่น้องครับนี่
เพียงไต่ราวนมหมดแล้วหรอครับ
นี่ตัวตัวตัวนี่บด นี่ตัวที่ใหญ่ก็มูนะครับเนาะ นี่อ่ะสี่ตัวจัดโปร มาเบิ่งกันว่าเท่าไหร่ จังเสีย จัดไปครับ
ตัวละหมื่นพอครับ
เอาตัวละหมื่นพอ
แมนครับ
ก็สี่หมื่นพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเอา
แมนครับ
นี่ นะครับตัวละหมื่น
เอาแม่นเนื้อมันกับตัวนั้นหมูนั่นมันได้เดี๋ยวนี้ครับเนื้อได้หมูตัวเลยเนี่ยนะงวเงินหมื่นหมื่นโพเด้
เมียนเมียน อ่ะ นี่นะครับเด้อ สี่ตัวถ้าผู้ใดอยากแยกอ่ะเอานะครับเนาะแต่ว่าสิเปิดแบบยกชุดจัดโปรให้
แม่นครับ แต่
แต่
ถ้ายกสี่ตัว
ครับ
สาวเก่าครับ
สี่ตัวสองหมื่นเก้ามาอีกแล้วพี่น้องมันถึง
ออกคารถเอาครับ
สองหมื่นเก้ามันถึงตัวจะพันวะ
<laughs> ว่ารู้อะไรเอาครับ
หาเอาด้วยพี่น้องคิดเลขก็ถึง
แต่ว่างัวเนี่ย มันงัวหลักพันน่ะมูนั่นมันเป็นงัวหลักที่เต็มสิบแล้วครับเนื้อมันอ้วนแล้ว
ถ้าสี่เจ็ดยี่สิบแปดกับประมาณตัวละเจ็ดพันนะพี่น้องเจ็ดพันนิดๆนี่แหละครับผมนี่เพราะว่าตัวนี้นี่งามนะครับแล้วแดงบดแดงเข้มนี่ครับผม
อืม ตัวนี้ลูกหลอดด้วยครับพี่นะ
นี่ตัวนี้บ่รู้ว่าลูกพอใดละ
สีแดงเข้ม
มันมันลูกพอใดบ่รู้จักบ่
ตัวนี้ผมผมเบิ่งกันที่เพิ่นเพิ่นบอกผมเนี่ยเพิ่นบอกผมว่ามันเป็นลูกช็อกโกแลต
นี่ ตัวนี้สียังงามเลยพี่น้องครับสี
เป็นลูกกระทบแม้สูงร้อยหกสิบบวกผมเลยครับ
เออ เมียใหญ่อนาคตไกล
แมนครับ แล้วก็ตัวนั้นทั้งหลังน่ะเป็นลูกของอเมริกาครับ
ตัวเนี้ย
แม่ครับนั่น
ตัวนี้มันหนังหนาพี่น้องหนังยังหนาได้ละ อ่ะเบิ่งเอาสี่ตัวสองหมื่นเก้านี่แหละ เนี่ย
คุ้ม
คุ้มคุ้มเกินคุ้มพี่น้องครับ
เสียผมรวดคุ้มครับ
คุ้มยังไงก็ว่าคุ้ม เงินสองหมื่นกว่านี่ยังไงมีแต่กำไรแต่เลี้ยงไป อ่ะนี่แหละ อยากได้ก็มาเอาครับผม
เลี้ยงได้สงกรานต์ก็ได้ตัวละหมื่นหรอกครับ
เนี่ย
ขันเสียกำไรไหมขันซื้อตัวละขันซื้อสาวเก่าไหม
หมดไป
ไม่ครับมีพรีเมียมที่ลูกค้า
โอ้ มันมีงัวท้องอยู่บ่ได้พี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ หาปองหลอดไปกัน เอ้มีงัวท้องหัวโล้นอยู่นะครับนี่เออโอเคยืนสวยแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ้ง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ เงาหางขึ้นใหญ่แท้พี่น้องเดี๋ยวไปนี่
หางหลากดินเลยครับเนี่ย
เออ
งามครับครับ นี่
นี่อันนี้งวดท้องเนาะ ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องหกเดือนครับ
หกเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนกับเคฟสามหนึ่ง
สามหนึ่งนี่พี่น้องหกเดือน
ปื๊ดบักไงบักครับเนี่ย
มี มีเอกสารให้เนาะ
แม่นครับ
นี่เดี๋ยวครับพี่น้องครับเอาเบื้องหน้าตา กระโหลกใหญ่ๆยาวๆนะครับเนาะ
หัวไงครับ
นี่หัวมันใหญ่พี่น้องครับตัวนี้ แล้วก็เป็นงวดที่จะค่อนข้างอ้างลึกดี
อ่างเงาครับนี่
นี่เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ
อ่างไงครับหนอกไง
นี่เดี๋ยวจะให้เบื้องด้านซ้ายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบื้องเงาหางนะครับได้พี่น้อง นี่ เงาหางหมกใหญ่นะครับ เออไว้เสด็จเอาลูกยืนทานนี้ก่อน นี่ นะครับเดี๋ยวสิฟังราคากันนะครับพี่น้องครับเอ้ยจังไปลูกตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้าห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพี่น้องครับห้าหมื่นห้าแต่รอฟังราคาจินสุดท้ายอีกที
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเห็นบ่ว่าถ้าได้ว่ากันกับว่าซอยเพื่อนรัดไหม
อ๋อมันปีใหม่เนาะ
มาต่อซอยเพื่อนนี่มาต่อ
มาต่อสวยผู้เบิ้ง
ถ้าได้ไงต่อกันอันนี้ต่อซอยเพื่อนไว้แล้วไหม
ต่อสวยผู้เบิ้ง
ห้าที่ห้าก็ดิจมให้ผมว่า
เออ
มันสมต้องนางไงวะครับเนี่ย
อ่างใหญ่พี่น้องเบิ้งเงาหาง
ไงมันหนาทองไงมึง
เอาหางใหญ่ๆเอาผมพยายามเห็นมันยางแล้วกันพี่น้องจะได้เห็นทุกมุมนะครับเด้อ อ่ะนี่ เออนี่
มาครับ
ข้างหลังจัดไป
ห้าสิบห้าจัดพิเศษมือเนี่ย
ครับผม
สำหรับคนของงามครับผู้ใดลูกเต้ามาจากกรุงเทพนี่ ขันบ่มีเงินขันบ่ซื้อท้องมาห่อไว้กับซื้อหัวไปปล่อยใจนะนะครับ
ครับ
ได้ได้ฝุ่นไปใส่ผักงามเนี่ย ห้าสิบห้า
เออ
พิเศษ สามเก้าพอครับ
สามเก้าพอนั่นเห็นบ่พี่น้อง สามหมื่นเก้านะครับได้พี่น้องครับสามสิบเก้าอ่ะเบื้องเล็บไกลๆเอาเบื้องแผ่นหลังนะครับ ดูแผ่นหลังเออนี่ นะครับ อุ้ยผู้ใดมากระโหลกยาวมาตัวนี้พี่น้องกระโหลกยาวๆนี่ อ่ะเบื้องขาเป็นยืนแบบนี้ นะครับเอาเบื้องมุมนี่ เออนี่แหละสามหมื่นเก้างัวหัวโลนประกันทองเออเป็นลูกที่ไหนก่อน
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ ให้เบื้องเงาหางไกลๆแบบนี้ ดูหลายๆมุมนะครับเนาะ ผมพยายามส่องมองนมนี่นี่ก็บ่มีติ่งเลยพี่น้อง นมบ่ติ่งครับผม เอาเลือกเอาพี่น้องครับที่เด็ดจากพยุงฟาร์มผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนสั่นละครับผม นี่เบิ่งชัดๆนะครับอ่ะมุมนี้ อ่ะก็
ใหญ่ๆอ่างๆหนาๆบึกๆแม่นครับที่ส่งไปกับเดี๋ยวนี้ส่งไปกำลังส่งไปเจ็ดแปดตัวก็มีถึงหัวผูน้อย
อ่างๆมื้อนี้มีให้ประมาณนี้เห็นบ่ครับ ครับ
แล้วก็ออเดอร์แล้วก็มีฝากพี่น้องด้วยครับขุมเมามีคือเก่า ทั้งขุมทั้งเมานะครับ สามร้อยเก้าสิบนะครับ เอส เอ็ม แอล นะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เลือกตั้งเนาะเอารณรงค์นะครับออกไปใส่สิทธิ์กันทุกคนแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังการเลือกตั้งแล้วนะครับบ้านใดหมู่บ้านใดนะครับองค์กรใดนะครับที่สนใจงัวนะครับอยากไปทำอ่าเขาเรียกยังไงเป็นกองทุนหมู่บ้านแน่เป็นรัฐวิสาหกิจแน่ชุมชนแน่นะครับตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วเอางัวไปเลี้ยง สนใจสอบถามติดต่อพยุงไหนนะครับพยุงมีให้ทั้งเรื่องการซื้อ การขายให้คำปรึกษาคำแนะนำได้นะครับที่พยุงฟาร์มนะครับมาตรฐานแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าขึ้น ทะเบียนจากปศุสัตว์นะครับทางทีมพยุงฟาร์มนะครับเป็น ขึ้นทะเบียนเสียภาษีถูกต้องนะครับสามารถตรวจสอบเอกสารหรือเบื้องเอกสารได้เวลาเข้าไปยื่นกับทางราชการนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับท่านใดสนใจก็เข้ามามาเบิงนะครับมาเบิงมาชมเลยครับพยุงฟาร์มนะครับอยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับแล้วก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่อง Boonchoo Channel ทั้งช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ที่ได้อัปเดต ทุกคน ทุกท่านนะครับแล้ว ท้ายคลิปนี้คลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ มาครับว่าติดตาม Boonchoo Channel ติดตามพยุงฟาร์มมาโดนประเดแล้วนะครับพร้อมโดยเบอร์โทรของท่านลงไว้เพราะ หนึ่งเบอร์ของท่านหนึ่งคอมเมนต์ของท่านมาลุ้นรางวัลกันครับสิ้นปีเฮาที่มีรางวัลวัวฟรีให้พี่น้องจับคือเก่าครับ
ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ